ปฏิบัติการการ Subculture Callus นะครับ หลังจากการเพาะเลี้ยงแคลลัสเนี่ยเราก็จะจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนอาหารให้กับแคลลัสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำแคลลัสที่ได้เนี่ยเปลี่ยนใส่อาหารใหม่นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะนำแคลลัสเนี่ยไปกระตุ้นให้เกิด cell suspension หรือเซลล์แขวนลอยได้นะครับ เราจะนำเอาแคลลัสเนี่ยไปเพาะเลี้ยงในอาหารเหลวนะครับ อันนี้เรียกว่า cell suspension นำแคลลัสและก็อาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงเข้าบริเวณปราศจากเชื้อนะครับ ภายในตู้ laminar airflow กรณีการ Subculture Callus นะครับ ให้นำอาหาร เอ็ม เอส Medium ที่เป็นอาหารแข็งนะครับ แล้วก็มีฮอร์โมนที่เหมาะสมใช้ forceps นะครับ หรือช้อนก็ได้นะครับ ใช้ในการหยิบแคลลัสจากขวดอาหารเก่าไปเลี้ยงในขวดอาหารใหม่ สำหรับการเพาะเลี้ยงเซลล์ suspension นะครับหรือเซลล์แขวนลอยให้เราใช้อาหารเหลวนะครับ เป็นอาหารที่ไม่มีส่วนประกอบของเอกา สำหรับอาหารที่ เป็นอาหารแข็งนะครับก็วางบนเชลฟ์นะครับในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิและควบคุมแสงสำหรับการเพาะเลี้ยงเซลล์แขวนลอยหรือเซลล์ suspension เนี่ยจะนำไปเพาะเลี้ยงบนเครื่องเขย่านะครับเพื่อให้มีการเขย่าตลอดเวลา